ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ผมเห็นเพื่อนๆหรือว่าคนใกล้ตัวผมเนี่ยจะชอบเข้าหาธรรมะหรือว่าเข้าวัดเวลาที่มีความทุกข์หรือว่าเวลาที่อยากจะของานอย่างเงี้ยมันช่วยมากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่าเราต้องปฏิบัติต่อเนื่อง
ฉันว่า ความทุกข์เนี่ยมันไม่น่าจะมีเท่าไหร่นะแต่ของานขอเงิน ขอความรัก ขอรางวัลขอสิ่งที่ปรารถนาเนี่ยจะเยอะนะฉันว่านะ
ครับ
แต่ไอ้ความทุกข์เนี่ยบางทีบางครั้งฉันเชื่อว่าคนรุ่นใหม่มีวิธีแชร์ทุกข์ ไม่ใช่แก้ทุกข์นะแชร์ทุกข์ก็คืออ้าวอยู่ตรงนี้เป็นทุกข์ก็ไปตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเป็นทุกข์ก็ไปตรงนู้นหรือไม่ก็อยู่กับเพื่อนคนนี้แล้วมันทำให้อึดอัดใจก็ไปหาเพื่อนคนใหม่อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นกระบวนการ แก้ทุกข์ในการคนรุ่นใหม่เข้าไปหาพระหาวัด จะมีน้อยแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปดูหมอ ต่อชะตาเสริมมงคลชีวิต หรือไม่ก็ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมปรารถนา
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เรียกคนพวกนี้ว่าสายมู ที่จริงคำว่าสายมูมันต้องใช้กับพวกนี้คำใช้กับพวกนี้ก็คือพวกไปต่อชะตาเสริมมงคลชีวิตดูหมอลดน้ำหมากราดน้ำมนต์ดูดวงขอพร ไอ้อย่างเงี้ยสายมูแต่ถ้ามาฟังธรรมเนี่ยเรียกไม่ได้ว่าสายมู
ครับ
เพราะมันได้ปัญญาไง
อืม
อันได้ปัญญาจะมาเรียกว่าสายมูได้ไงมูนี่มันมั่ว
<laughs>
มูนี่มันมาจากคำว่ามั่ว
ครับ
แต่ฟังธรรมนี่มันมีสติปัญญามันจะเป็นสายมูได้ยังไงแล้วไอ้คนที่จะมาชนะทุกข์หรือแก้ทุกข์ด้วยการฟังธรรมคนรุ่นใหม่เนี่ย ไม่มีนะ ไม่มี ส่วนใหญ่ไปก็แบบสายมูอย่างว่าแหละ เจ้าพระคุณขอให้เงินได้งานเถอะ เดี๋ยวนี้งานวัดอ้อน้อยแล้วต่อไปงานวัดไหนเราจะไป
ครับ
เปลี่ยนจากงานวัดเถอะไปขอเป็นงานออกอีเวนต์ก็ได้ขายโฆษณา
<laughs>
สินค้าก็ได้อะไรประมาณนั้น มันขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของผู้ไปหาแต่ถามว่าผู้ให้บริการล่ะ
ครับ
ถ้าเป็นพระเนี่ยต้องมีจิตสำนึก ถ้าเป็นพระต้องมีสามัญสำนึกว่าเรากำลังทำ บทบาทอะไรกำลังเล่นบทบาทอะไรกำลังทำหน้าที่อะไร และกำลังรักษาอุดมการณ์ของพระศาสดาได้มากน้อยแค่ไหน ถามว่าถ้ามันแก้กรรมกันได้เนี่ย พระคงไม่ต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งดูดวงกันมั้ง ก็แก้ตัวเองไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บครั้งละ5
ครับ
บาท10 บาท100 บาท20 บาทอะไรที่เขาไหว้ครูนะ แล้วต้องมาเสียตังค์ทำไมมันเสียเวลาทำไมก็แก้กรรมตัวเองให้มันเป็นเศรษฐีถ้าก็หมดเรื่อง เพราะฉะนั้น สรุปแล้วมันเป็นเรื่องหลอก เรื่องโกหกแล้วก็เรื่องหลอกกันต่อไปแล้วก็ทำให้และไอ้คนที่ถูกหลอกเนี่ยมักจะไม่เคยพูดให้คนอื่นฟัง
ครับ
เพราะอาย กลัวเสียหน้า เหมือนกับสมัยก่อนฉันชอบไปสนามหลวง แต่ก่อนนี้เขายังมีท้องสนามหลวงมีตลาดแล้วเราก็ชอบไปสวดมนต์ที่วัดพระแก้ววัดมหาธาตุ แล้วก็ไปปฏิบัติธรรม พอวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะออกมาจากวัดตอน 4 โมงเย็นก็จะมาเดินสนามหลวง เราก็จะเจอสารพัดในสนามหลวงเป็นแหล่งชุมนุมเลย มันมีเมียงูกาขาวขันได้ มีอับดุล
ครับ
มีนางตานีปลายหวีเหี่ยวอะไรเนี่ยเขาเยอะแยะไปหมดเลย ครั้งหนึ่งเราก็เอ๊ะ กาสีขาวแล้วมันขันได้ด้วยเนี่ย กูไม่เคยเห็นนะเกิดมาคุณเคยเห็นการนกกาสีขาวไหม
ไม่เคยเห็นครับ
นั่นดิเราไม่เคยเห็นเลยว่า เขาเก็บค่าเข้าตั้งเท่าไหร่ตอนนั้นรู้สึกจะ50หรือ6สลึงอะไรเนี่ยลงทุนเลยนะกูอยากดูหน่อยกาสีขาวแล้วมันขันได้เนี่ย พอเข้าไปแล้ว มีกาต้มน้ำสีขาวตัวหนึ่งใบหนึ่ง แล้วก็ขันใบหนึ่งแล้วก็ได้กลุ่มหนึ่งจบแล้วครับการแสดงกาสีขาวขันได้ กลับออกไป เพื่อนถามเป็นไงวะกามันขันได้จริงไหมได้มึงไปเถอะ
<laughs>
อายไง ไม่กล้าบอกว่ากูโดนหลอกมาเขาจะมึงกูโดนหลอกมึงก็ต้องโดนหลอกต่อไป
ครับ
กว่าจะรู้ไอ้คนแสดงตายไปแล้วมันหลอกเขาแต่เหตุผลว่าไอ้กาขาวขันได้เนี่ยมันเขาไม่ได้หลอก เขาพูดถูกกาขาวขันได้ตรงไหนหลอกวะ เราจะไปโวยวายใส่มันก็ไม่ได้ก็ต้องเสียเงินให้มันกินไป เหมือนกับอะไรนะเมียงู รู้ว่าเมียงูก็ทำไง
ไม่เคยดู
พอเข้าไปปุ๊บมันก็มีผู้หญิงนั่งอยู่เขียนป้ายว่าเมีย
เมีย
แล้วมันก็ข้างๆเมียมันก็มีงูตั้งอยู่
<laughs>
เมียแล้วก็นี่ก็งูจบ
จบแล้ว
เสียตังค์ไปแล้ว แล้วเป็นไงนะเมียงู ก็ดูแล้วเป็นไงเมียงูอะ
<laughs>
สมัยก่อนนี้เขาหลอกแบบ คลาสสิกอะใช้คำว่าคลาสสิก
ครับ
ไม่ได้ซับซ้อน หลอกแบบคลาสสิกเดี๋ยวนี้ไอ้หลอกแบบนี้มันไม่มีไงมันมีอะไรที่มันซับซ้อนเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็ คือสมมติว่าวันนี้มาตลาดนัดนี่ วันพรุ่งนี้จะมาไม่ได้แล้วนะถ้ามีนัด อาจจะโดนตีนโดนไม้กลับ
<laughs>
ต้องย้าย
ย้ายที่ไปเรื่อย
ย้ายที่ไปเรื่อยๆแต่มันก็ขายได้
ๆครับ
เพราะคนไม่เคยเห็นไงโอ้เมียงูนี่มันหน้าตาเป็นไงสมัยก่อนนี่หนังเรื่องงูเกงกองมันดังๆเนี่ยคนก็อยากรู้ไงว่าเคยได้ยินไหมหนังงูเกงกอง
อืม เคยได้ยินครับ
ไอหนังเรื่องนี้มันดังๆคนก็อยากรู้เอ้ยหน้าตาเมียงูมันเหมือนกันในหนังไหมอยากไปดูโอ้โหไปดูมันเขียนเมียเอาเมียมันมานั่งแล้วก็เขียนว่าเมียแล้วก็ตัวงูเขียนว่างูจบเก็บตังค์ ง่ายๆโอ้ยเยอะแยะสมัยก่อนเพราะฉะนั้นกระบวนทัศน์ในการต้มตุ๋นของคนโบราณไม่ใช่ไม่มีมีแต่มันมองแล้วมันมีคลาสสิกมันมีศิลปะในตัวมัน
ครับ
มันทำให้คนนึกแล้วขำถึงวันนี้ฉันอายุจะ70แล้วยังขำเลยนั่งนึกว่าโอ้กูนี่โง่ได้ขนาดนี้เลยวะ
ครับ <laughs>
แต่ถ้าคนสมัยนี้เวลามันหลอกนี่มันขำไม่ออกนะ ขำไม่ออกมีแต่ร้องไห้อย่างเดียวนะมีแต่เจ็บช้ำเจ็บแสบ ในกระดองใจเลยโอ้โหอยากตายด้วยซ้ำไปบางทีเพราะฉะนั้น คนสมัยนี้มันโหดกว่า ถ้ามันหลอกกันเนี่ยหลอกกันโหดหลอกเอาตาย
ครับ
หลอกกันสิ้นเนื้อประดาตัว หลอกกันแบบ ใช้คำว่าชิบหายไปป่วงแหละหมดตัวกันไปข้างหนึ่งแต่คนสมัยก่อนนะเขาหลอกเพียงแค่หาอยู่หากิน5 บาท 10 บาท
ครับ
แค่พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเขาแล้วเขาก็ไปแล้วเขาไม่ได้มาอยู่รอตีนรอมืออะไรหรอก มันก็ทำให้เห็นถึง อัตภาพและวิธีคิดของคนแต่ละยุคแต่ละยุคว่า
ครับ
ถ้าจะถามว่าคนยุคปัจจุบันกับยุคอดีตอันไหนโหดกว่าฉันว่ายุคปัจจุบันโหดกว่า คนอดีตนี่ถ้าเขาจะทะเลาะกันตีกันเนี่ยเขาแค่ใช้คำว่ายางหัวออก
ครับ
คือ ถ้าจะชกกันต่อยกันก็มือต่อมือล้วนๆไม่มีมีดมีไม้อะไรถ้าจะดวลปืนก็ดวลกันเลยดวลกันตรงๆเลยไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแสดงอะไรหรือไปแอบทำร้ายอะไรแต่คนสมัยนี้มันไม่ใช่ มันใช้เล่ห์เพทุบายสารพัดอย่างเพื่อจะให้ได้ชัยชนะหรือไม่ก็ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ย่อยยับไป ซึ่งคนสมัยก่อนเขาไม่ทำ เขาไม่ทำเพราะว่าสังคมมันแคบแล้วพอทำแล้วมันอยู่ร่วมกับเขาไม่ได้
อืม
เขาอยู่ร่วมกับเขาไม่ได้มันก็ต้องย้ายสังคมไปเรื่อยๆแล้วมันย้ายไม่ได้ไง
ครับ
พ่อกูแม่กูลูกกูครอบครัวกูอยู่ตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องรักษาสังคมไว้ในระดับที่เขาพอก้อมแกล้มกลมกลืนกันได้ในระดับหนึ่ง มันก็เลยทำให้สังคมมีพลังที่จะดัดนิสัยแก้ไขพฤติกรรมคนแต่คนสมัยนี้ข้างบ้านด่ายังไม่รู้สึก ยังไม่สนใจดีไม่ดีมันออกมาโพสโพธนาบอกว่าแม่ ยายป้าข้างบ้านนี่มันยุ่งกว่าแม่กูอีกอะเนี่ย
ครับ
<laughs> มันรู้มากกว่าแม่กูอีกอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าไอ้สังคมรอบตัวของคนสมัยนี้ มันไม่มีจริง มันจอมปลอม มันแหกตาหลอกลวงแล้วคนที่เขาเลือกสังคมที่เขาเลือกมันก็จะหลอกลวงไปเรื่อยๆมันไม่จริงใจต่อกัน จบ
สาธุครับ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิตนั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม